ออลนะิวตัวเต้าแคมบรีนะครับวันนี้ผมมี2คันให้เลือกเลยนะครับรายละเอียดไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนะผมบอกเลยว่าคันนี้ก็สวยคันนี้ก็เด่นนะทั้ง2คันมีความต่างและดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวรถนะซีดานทรงสปอร์ตนะครับเป็นรถลักชัวรี่คาร์รถหรูผู้บริหารนะครับคันสีดำแคมบรีสองตัว G นะ2.0ตัว G นะครับคันนี้โตโยต้ or, าเคมอเตอร์นะครับราคา759,000บาทนะครับหรือว่าใครชอบคันนี้ 2.5ตัว G ี2.5ตัว G ีรูล้อแม็กซ์ทรงสปอร์ตขอบ18รัดดวยยางมิชลินไทลอตสปอร์ตไฟยางตัวใหม่เครื่องยนต์2.5ตัว G ีคันนี้นะผมบอกเลยว,ว่าเป็นปลายทอ่อคู่ปลายท่อคู่สุดอลังกาดแท้เดิมโรงงานนะครับผมบอกเลยทั้ง2คันนะใครมาก่อนได้ก่อนนะถูกใจก็มาเอาไปเลยสวัสดีครับสวัสดีรับซีครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับแน่นอนอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเนทอโต้จัด t ตโยต้าแ m มบรีนะสอัน2รุ่น2สไตล์นะครับผมบอกเลยว่าสวยดีและมีรุ่นทีเด็ดรุ่นหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะแต่ก่อนแล้วไปชมผมฝากกดซับ s c ไคร e กดแจ้งเตือนกดติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องทางของเรานั่นเองนะครับก็วันนี้ผมมี2คันนี้เลยด้านหลังผม2คันนะเอเลือกได้เลยถูกใจคันไหนสีดําสีเทานะครับผมบอกเลยว่า2รุ่นนี้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันทั้งหมดเลย ทั้งตัวเครื่องยนต์นะทั้งตัวบอดี้นะครับนะผมบอกเลยว่าน่าใช้งานทั้งคู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัว Toyota Camry ไว้ใช้งานนะครับเรามีให้เลือกทั้งตัว2.0ตัว G นะปี2019จด20ก็คือคันนี้ปี19จด20นะเป็น2.0ตัว G เป็นเครื่องยนต์ตัว2000นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับคือตัว2500นะเป็นเครื่องยนต์2 5 0 0 g c นะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับ ตัวนี้ปี2019แท้นะครับราคา829,000บาทนะคันนี้829คันนี้759นะครับใครสในใจคันไหนนะครับก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะวันนี้ผมจะรีวิวทีเดียวเลยนะครับนะเดี๋ยวผมเริ่มจากคันสีดำก่อนแล้วกันเพราะว่าคันสีดำเนี่ยค่อนข้างหายากนะถึงเป็นตัว 2.0G ก็จริงแต่ว่าตัวรถเนี่ยหายากมากๆาคนะทั้ง2คันวันนี้แลเทมกับคู่นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวไมน์้เชนใหม่หมด นะครับม่ได้เชนใหม่หมดก่อนจะเป็นดีไซน์กันชนด้านหน้าที่เป็นปีปัจจุบันปี24นะตัวนี้เป็นปีตั้งแต่19ถึง23เป็นหน้านี้หมดเลยนะครับเป็นกระจังหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่นะระบบฝั่งสว่างด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมาพร้อมเดย์ไทม์นิ่งไลท์นะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุดนะเป็นเซนเซอร์วัดระยะสจุดแล้วตัวกระจังตัวนี้เป็นสีเทานะเป็นสีเทาเหมือนกัน นะไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรตัวนี้ก็เป็นสีเทานะรถขาวรถดำรถแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นกล์ฟไฮแบ็กเป็นกนะล์ฟไฮแบ็กนะมันก็จะสีกลืนกับตัวรถไปเลยเป็นสีดำนะครับตัวนี้เลขมาอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันกิโลไม่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะครับรถฟรีสองพันสิบเก้าเราขายราคาถูกเลยนะเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับถูกมากนะสำหรับตัว all new camry เลยนะเนี่ยนะต้องบอกว่าภายในเนี่ยหรูหราแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นรถไปไ้ายแดงมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปกประจำการดูชุดกันชนแนบชิดสนิทสีเดียวกันนะโปร่งลงโปร่ปลงล้อทุกอย่างเดิมหมดนะล้อแม็กตรงรุ่นนะ 2.0G นะครับจะได้ล้อแม็กลายนี้นะครับรัดด้วยยางไฟโตนนะ2องหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับกระจกบางข้างปรับไฟฟ้ามีบายสปอร์ตเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น2.0 2.5 2.5ไฮบริดนะกระจกบางข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแล้วก็มีระบบบายสปอร์ตให้ นะครับแล้วก็กระจกบานข้างติดฟิล์มเรียบร้อยนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกุญแจเป็นคีย์เลสเป็นคีย์เลสมีให้สองดอกนะเป็นสมาคีย์เลสนะดูความสูงของแคมรี่นะอยู่ประมาณเนี้ยเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยทรงเป็นอย่างงี้แบนกว้างๆหานล้อกว้างตัวรถมีลักษณะแบนแต่ข้างในกว้าง,างนะครับมันจะเพิ่มสมรรถนะเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงหรือว่าบนท้องถนนเนี้ยเวลาเราเลี้ยวเวลาเราทําอะไรอย่างเงี้ยรถมันจะไม่ดูแบบ กระโดกกันเดกนะเพราะว่าชุดช่วงล่างของแคมรี่ก็ถือว่าดีเยี่ยมอีกรุ่นหนึ่งของรบรถเก่งซีดานนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเรกเช่นกันนะล้อไม่มีบุบไม่มีเบียดนะลัดเตยียงไฟสโตนนะครับปี22นะครับรถสวยๆนะด้านท้ายเป็นไฟ LED เป็นไฟ LED แล้วฝังเซ,เซนเซอร์วัดระยะมาให้4จุดนะคันี้เซน,เซนเซอร์หลัง4เซนเซอร์หน้า2นะครับไฟท้าย LED แล้วก็คาดหลังเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถสวยนะ รถสีดำแล้วตัวค่าตัวนี้เป็นสีดำสวยนะสวยมากนะโลโก้2 0 g ศูนอยู่ครบนะครับอันนี้ไม่ต้องบอกว่ารถมาจากไหนนะรถ t ต y o ต a า m o มอเตอร์นั่นเองนะครับสองฝั่งนะสีเดิมทั้งคันนะครับดูสีเลยสวยมากโอ้ยวันนี้ลมแรงดีจังเลยนะยางไฟ stone ดิสเบรกสี่ล้อสีเดิมทั้งคันนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับจะเปิดแมนนวลหรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได,ด,ผดไ้ผมเปิดจากรีโมทนี่เป็นไงผมเปิดจากรีโมทนะครับ รถสวยๆนะครับดูได้เลยภายในกว้างกว้างมากนะกว้างมากนะครับแล้วก็พวกบล็อกเครื่องมือนะแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับล้อลไรอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหลังนะครับตัวนี้เรามีรีวิวแยกไว้แล้วเนาะสำหรับคันสีดําและคันสีเทานะครับก็คันนี้เป็น2.0ตัว G นะโครงสร้างตัวรถเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ต้องห่วงเลยมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อย ไฟสองว่างป้ายทะเบียนมีให้นะครับถ้าเปิดไม่ได้แบตหมดใช้กุญแจไขตรงนี้ได้นะครับสาหรับด้านฝาท้ายเดีนะ๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่ากว้างขนาดไหนสองตัวศูนย์ตัวจีนะคันนี้สีดำพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นได้ถึงความเดิมเดิมมากสครับพงสครับเพจยังไม่แกะสติกเกอร์เลยนะใหม่มากๆนะตัวเบาเป็นทรงสปอร์ตนะและตัวเบาของแคมรี่เนี่ยต้องบอกว่ากว้างโคตรกว้างมากกว้างจริง นะเวลานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบโอ้โหสบายนะดูดิวกว้างอย่างเงี้ยเอามือกลางในรถยังไม่ชนประตูเลยคือกว้างมากแล้วมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยมีที่วางแก้วน้ําให้สองจุดนะครับมีแอร์ด้านหลังให้อีกนมีแอร์ตรงนี้นะมีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับพร้อม USB ด้านล่าง2จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้มีม่านข้างนิรภัยสฝั่งนะครับมีม่านข้างนิรภัยสฝั่งนะครับ มานหลังไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วตากาต้ตาแคมปรี่ม่านข้างนี้ละพายม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ไฟที่เอาไว้อ่านหนังสือก็เป็น LED ดิจิตอลแบบเม็ดเล็กๆหมดแล้วเป็นคิสตัลนะครับหนาด้านหลังกว้างขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับว่าจะได้ใช้งานขนาดไหนเนาะสำหรับโตโยต้าแคมปรี่นะครับเดี๋ยวผมขอขยับเบาะแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะติดขานะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับโตโยต้าแคมปรี่2.0ตัว G เป็นบอกไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าท็อปท็อปเลยคันนี้ท็อปท็อปเลยเบาปรับแปดทิศทางนะคนนั่งปรับหกทิศทางนะครับเป็นบอกไฟฟ้าคู่หน้านะปรับได้เยอะเลยนะปรับได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความต้องบอกว่าเพิ่มความสวยงามเข้ามาก็คือจะมีไฟแอมเบียนไลท์อยู่ในนี้มีไฟแอมเบียนไลท์อยู่ข้างในนะมันก็จะเป็นสีว่าฟ้าอย่างงี้อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแล้วกันนะถีอกุญแจเหยียบ อย่างเดียวนะครับระบบแอร์คันนี้เป็นดูโอโซนเห็นไหมครับฝั่งซ้ายฝั่งนี้26ฝั่งนี้24.5คือฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ส่วนตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่ออูทูตได้นะครับแล้วก็สามารถใช้พวกเนี่ยแอปพลิเคชันทุกอย่างได้หมดมันจะมีตัวต้องใช้สายเคเบิลแท้นะครับเสียบเข้าไปนะตามส่วนพวก usb aux นะแล้วก็ตรงนี้เป็นไวเลสชาร์จ นะเป็นไวเลตชาร์จนี่เปิดไปก็เก็บของได้ถ้าไม่เก็บของก็ปิดนะครับนะระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ c v t นะสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะเครื่อง2 0ุกับ 2. 5ุระบบเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับนะคันนู้นมันเป็นเกียร์แสปีดนะคันนี้เป็นระบบเกียร์ c v t นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้เบรกโฮนะที่วางแก้วน้ำสองจุดแล้วความหรูหราตรงกลางมันเป็นสีดำาแบบนี้ สวยมากเลยที่เท้าแขนดูสุดแขนเลยนะขนาดแขนย,วยาวๆน,น,นี่ยวางแบบเต็มมือพอดีเป๊ะเลยเนะี่ยยกขึ้นพอดีเลยคือมือผมสูตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับปรับได้ว่าจะมองแบบไหนจะดูแบบไหนนะครับดูได้หมดนี่เป็นเลนส์ไฟได้เลยนะครับแล้วก็นะครับ,นะรบมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงกระจกเป็นตัดแสงออตโต้นะครับตัวนี้เป็นตัดแสงออตโต้ นะครับแล้วก็มีตัวมันเปิดปิดได้ตัวนี้มันเปิดปิดได้นะครับแล้วก็บังแดดก็จะเป็นแบบสไลด์ปุ๊บไฟติดเลยสไลด์ปุ๊บไฟติดเลยนะครับแล้วก็นี่มาดูหน้าปัดเลนใ,ใหม่เลขใหม่หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกกิโลนะครับแล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกก็จะมีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นี่เซ็ตไว้เลยเป็นออโต้นะเข้าที่มืดไฟติดเองนะครับแล้วก็มีระบบ RCTA นะครับระบบบสปอร์ตแท็กชั่นคอนโทรลคือมีทุกอย่างมีล็อกความเร็วมีฟุตคอนโทรลมีให้หมดนะคสำหรับคันนี้2องศูนย์ตัวจีถือว่าเป็นซีดานทรงสปอร์ตนะที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าด้วยสมรรถนะแล้วก็ราคาตอนนี้ที่ต้องบอกว่าราคาลงลงเยอะเลยลงเยอะเลยนะครับระบบกระจกข้างในก็จะเป็นออโต้หมดทุกบานนะครับใครจะเชื่อรถปีสิบเก้านะตัวออนิวนะเหลือเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันนะ ตอนช่วงเมื่อก่อนนี้ตอนที่ซื้อเข้ามาใหม่ๆนะ9แสน8แสน9แสนตอนนี้เหลือ759้าคาสีดำด้วยสวยด้วยเนี่ยดูฝาปองเป็นไงเมทอาร์คตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและแถบสีเขียวตัวนี้บ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับต้องดูชัดๆนะแล้วก็ดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะประช้าหัวน็อตไม่มีขยับนะตัวล่างไม่ขยับนะครับเบ้าหัวโช๊คไม่ขยับ น้าเดิมนะมันจะมีเม็ดอาร์ตตามนี้อยู่นะครับแล้วก็นี่เห็นได้เลยเหนียนเดิมคลิปคันนี้เป็นเครื่องยนต์2.0ตัว G นะครับ v v t r w N, ก็จะเป็นเครื่องที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจาก2.0ตัว G D4S ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2.0ตัว G ต้องบอกว่าตัวรถนะเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะพวกตัวโครงสร้างต่าง,างๆแล้วก็ประกันเครื่องเกียร์เรามีให้นะคันนี้นะครับส่วนคันนี้หวันใจแน่นอน อันนี้เป็นรุ่น2.5ตัว G ีมีซันลูฟเป็นเครื่องยนต์คนละล็อกกันนะเป็นเครื่องยนต์เ,เครื่อง2.5เบนซะินละ้วนไม่แก๊สไม่ไฮบริดนะคันนี้นะคันนี้จะมี2.0 2.5ตัว G 2.5ไฮบริดเนวี่2.5ไฮบริดพรีเมียมนะมันมีข้อแตกต่างหลายอย่างพอสมควรนะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าพิชเป็นดินหาเหมือนกัน2.5ตัว G ีตัวท็อปมีซันรูฟสำหรับคนที่ไม่ชอบรถเครื่องยนต์ไฮบริดเราก็มีรถน้ำมันให้ อันนี้เป็นปี2019นะครับราคา829,000บาทฟรีดาวนะรฟรีดาวรายได้เป็น2ท่าข้างง่วดซื้อคนเดียวได้นะครับมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถจัดยอดได้นะครับชุดด้านหน้า2.0กับ2.5จะไม่ต่างจะเหมือนกันจะเหมือนกันโปรเจคเตอร์เลนเดทาเหมือนกันนะถ้าเป็นตัวไฮบริดไฟจะเป็นมันจะมีตรงเนี้ย3อันเข้ามาอยู่ในนี้อีกนะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีเทานะแล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เป็นสีนี้ ที่ผมบอกว่าไม่ว่ารถจะสีไหนตัวชุดตรงนี้จะเป็นสีทั้งหมดนะครับซ้ายขวาเดิมนะครับซ้ายขวาเดิมหมดเซนเซอร์หน้า2จุดเซ็นเซอร์หลัง4จุดเหมือนกันนะต้องบอกว่าเป็นรถที่หรูมากๆเลยนะโตโยต้าแคมรี่เพราะว่าคือถ้ามองอะ่ะหล่อเลยนะมองปุ๊บหล่อเลยนะสังเกตจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นความต่างของ2.0กับ2.5ตรงไหนรู้ไหมหนึ่งนี่ล้อแม็กสอดูเป็นขอบสิ นะพอมาอยู่ในตัว2.5ตัว G คันนี้นะครับเป็นขอบ18มีความต่าง2นิ้วมันทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นรถดูสปอร์ตมากขึ้นและคันนี้เราใส่ยางมิชลินพลอลตสปอร์ตไฟไปให้นะเบิกใหม่ก็เอาเรื่องสำหรับยางตัวนี้แล้วล้อแม็กไม่มีบุบไม่มีเบียดอันนี้คือแม็กเดิมโรงงานยังสวยขนาดนี้นะครับถือว่าสปอร์ตมากๆมันมีความต่างให้เห็นนะสำหรับ2.5กับ2.0นะหนคือเรื่องล้อแม็กนะครับ แต่ชุดช่องล่างทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็เครื่องยนต์ล้อแมกแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้ากระจกด้านข้างเหมือนกันที่ผมบอกว่ามีไฟเลีย้ยวปรับพับไฟฟ้ามีระบบไฟสป,ปอร์ตแจ้งเตือนกันชนด้านข้างตัวนี้เหมือนกันนะครับกระจกบานข้างเหมือนกันเป็นสีดํานะขอบเป็นโครเมียมเหมือนกันกระจกโตโยต้าแท้เดิมนะ,นะครับนะตรงนี้จะเหมือนกันนะด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกล้อแมกตัวนี้ยอมรับเลยนะว่าสวยมากมันเป็นสีเดียวกับตัวรถอะแล้วก็ปัดหน้าเงานะรัดยางแพงด้วยหู อันนี้ผมไปเอามาเองขับมาเองถือว่าขับสนุกขับสนุกขับสนุกเครื่องยนต์สองพันห้าะครับสังเกตนะโลโก้เปลี่ยนไปนะครับสองจุดห้าตัวจีนะครับเซนเซอร์หลังสี่จุดแล้วก็คาดหลังที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะโลโก้มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัวรถเลยเนี่ยถ้าดึกไม่ออกเนี่ยดูได้เลยเนะกว้างและแบนนะครับปลายท้ายเดิมๆไม่มีบุกไม่มีแตกนะครับตำแหน่งการเปิดฝาท้ายนะครับจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นตัวปี17-18ตำแหน่งการเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีดำๆอยู่ตรงนี้ดูได้เลยนะครับนี่พอเปิดขึ้นมาก็ต้องบอกว่ากว้างเดิมเนียนนะ้นรถการันตีโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่างเลยนะครับไม่มีฟิวามจมน้ำชนหนักนะดูนะเป็นไงเยนกิฟนะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบล้อใหม่มากนะครับขนาดยางนี้เหมือนยางรถเหมือนยางสปอร์ตเลยนะ สองสามห้าสี่ห้า r สิบแปดเออถือว่ายางเป็นเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ที่สป,ปอร์ตมากๆนะครับสำหรับโตโยต้าแคมดีเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในคันนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างในคันนี้นะครับพอเปิดเข้ามาด้านในจะเห็นได้เลยว่าตัวเบาะสีเบาะทุกอย่างเหมือน2.0ตัว G บ้านข้างนิรภยัยบ้านหลังไฟฟ้ามีให้หมดนะครับแล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้มีให้เหมือนกันมีให้เหมือนกัน แต่เพิ่มดีเทลกริมิกตรงนี้มานิดนึงเป็นลายเป็นลายนะแล้วก็ USB 2พอร์ตเหมือนกันชุดด้านหลังเหมือนกันนะครับมันจะมีอยู่ตรงนึงที่ไม่เหมือนกันคือหลังคานะครับคือหลังคาต้องดูจากด้านในจะเห็นได้เลยดูตัวหลังคานะครับคันนี้มันมีหลังคาสันรูฟมาให้นะครับมีหลังคาสันรูฟมาให้เรียบร้อยนะเป็นเครื่องยนต์2.5 0เป็นตัวสปอร์ตที่มีหลังคาสันรูฟ นะแผ่นแรกมันเป็นแผ่นกันนะสามารถเลื่อนแบบแมนนวลได้นะเลื่อนแบบแมนนวลได,นะลนบบได้นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาซันลูฟมันจะเปิดได้สองแบบนะเปิดเป็นมูนลูฟหรือว่าเปิดเป็นซันลูฟสไลด์ได้นะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะอันนี้เปิดหนึ่งแบบนะครับมันจะมีช่องอากาศนะเขาจะเรียกว่าเป็นแบบมูนลูฟก็คือไม่ได้สไลด์แผน่นแค่กระดกขึ้นเฉยๆนะครับต่อมาปิดนะทุกอย่างกดแค่ครั้งเดียวนะตัวตัวนี้เปิด สลูปคือสไลด์ไปด้านหลังเลยถ้าได้ไปล่างหลังเขาจะดูออกไปได้เลยแล้วมันทําให้รถที่ความกว้างแต่หลังคาเตี้ยมันทําพอมีสันลูปเข้ามาปุ๊บรถคันนี้จะดูโปง่งแล้วเวลานั่งข้างหลังทัศนวิสัยก็จะดีกระจกบานหน้ากว้างบานข้างสว่างแล้วก็มองเห็นทุกอย่างมันจะดูไม่อึดอัดรวมกระทั่งถึงคนขับด้วยแล้ววันนั้นผมขับมาผมก็ลองผมก็ทําอย่างนี้แหละผมก็ลองเออมันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่อึดอัดหัวเราไม่ติดอ่ะ ประมาณหนึ่งมันทําให้รู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็ระบบออปชั่นต่างๆกล้องหน้านะครับกระจกตัดแต่งออโต้ตัวนี้เหมือนกันนะที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะมีหน้าจอวิทยุตัวนี้เหมือนกันนะครับใช้สายทุกอย่างเป็นดิจิทัลเหมือนกันหมดมีกล้องทุกอย่างเหมือนกันมีกล้องทุกอย่างเหมือนกันนะครับตัวนี้ระบบตัวนี้เหมือนกันแอร์ดูอ z o โซนเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตรงนี้โหมดการขับขี่สาโหมดเนาะมีโหมดประหยัดน้ำมัน โหมดและสปอร์ทุกครั้งที่เรากดโหมดการขับขี่ตรงนี้ยมันจะแสดงที่หน้าจอของเรานะครับมันจะแสดงที่หน้าจอของเรานะครับว่าอ่าว่าประมาณว่าเราจะใช้โหมดไหนในการขับขี่โทนสีตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะอันนี้ผมโหมด e ีโคเป็นสีเขียวโหมดโนมอลมันก็จะเป็นเลนสีเดียวกับตัวรถนะครับโหมดส p o r t มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมโซือมันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็พวกคอนโทรล ต่างๆนะมันจะไม่เหมือนแคมรี่รุ่นก่อนเวลาจะใช้ม่านหลังเนี่ยมันปรับจากรีโมทไม่ปรับจากรีโมทอาตจะพงมาไลได้นะเห็นที่ผมกดไหมเนี่ยที่ผมกดเนี่ยผมกดไปที่ม่านผมกดปุ๊บม่านถึงจะขึ้นนะถ้าเป็นแคมรี่ก่อนเมนเดชเชนมันต้องกดปุ่มม่านมันจะเห็นแต่ตัวนี้เราสั่งเปิดจากหน้ารถได้เลยสะดวกสบายมากเนี่ยสั่งจากพวงมาลัยเปิดปิดได้เลยนะครับพวกระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะเขาก็จะย้ายจากปุ่มที่เป็นปุ่มกดสมัยก่อนลงมาอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปตัวนี้หมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดปิด parking sensor rcta นะครับแล้วก็ by sport ทุกอย่างนะแล้วตัวนี้ก็ยังสามารถเช็คตัวลมยางได้ด้วยนะครับมันจะแจ้งเตือนว่าเอ้ยลยางอ่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถดูได้นะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองนะ13ลิตรที่ผมขับมาทําได้แต่คือเขาเค้มมาจริงๆมันคือ16กว่าเกือบ17นะครับนะแล้วเดี๋ยวดูที่ผมกดให้ดูนะผมบอกว่าน่าใช้งานนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพอเราใช้ความเร็วปุ๊บเราล็อกความเร็วตัวนี้มันมีตัวเลนชีฟนะครับการแจ้งเตือนรถออกนอกเลนอะไรต่างๆนะล็อกพวงมาลัยดึงกลับทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัดลมยางนะมันก็ลมยางก็จะอยู่ค่ามาตรฐาทุูกล้อนะครับเห็นไหมว่ามันมี5้าล้อมันรวมถึงยางอะไรด้วยนะรู้มันรู้ได้ไงนะก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะเครื่องยนต์2อ0พระบบอำนวยความสะดวกด้านหน้าที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้ระบบเกียร์แพดเดิลชิพที่มีเพิ่มเข้ามานะครับสําหรับใครที่ใช้เกียร์แพดเดิลชิพเก่งๆนะคันนี้เลขกไม่หนึ่0 0มนสอกิโลนะจะไม่น้อยกว่าคันนั้น3,000กิโลแต่ได้เครื่องยนต์ที่เป็นตัว2,5ได้เครื่องยนต์ตัวที่เป็น2,5นะครับแล้วก็กระจกทุกบานเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับมีเมมโมรี e ซีทให้2จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยน, 25, 0, นต์2 5 0พกับ2.0ว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับนี่เห็นไหม ฝาด,ดำมันจะไม่มันจะไม่สลักว่าเป็น v b t i w เหมือนเมื่อกี้นะเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันจะเป็นหน่วยฉีดเดี่ยวนะครับเป็นเครื่องยนต์2500 4, 2 5 0 0ท c ่209แรงมา้าสำหรับตัวนี้อาตาาเร่ง0-100ก็อยู่ที่9วิเดิมๆดามนันดาโรงงานนะครับโครงสร้างตัวรถนะมันแน่นอนนะรถเดิมๆนะดูด้านล่างนะน็อตไม่มีขยับนะตรงนี้ต่อนี่อันนี้ก็ได้เห็นแล้ะว,ว่ารถไม่มีกระทบแน่นอนนะครับ เค่งยนต์2อ0พเนี่ยเป็นรถที่ขับดีขับสนุกมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสําหรับใครที่มองว่า2.0อื่นอืดหรือ2.0อะไรก็มาลองขับ2.5ดูก่อนได้นะครับถ้าถูกใจผมบอกเลยว่ารถสมรรถนะใกล้เคียงกันทั้งคู่นะครับแค่มีออปชั่นบางจุดที่เพิ่มเข้ามาอย่างคันนี้มีซันรูฟมีพาวเดิลชิพนะครับโหมดการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาราคาก็จะอยู่ที่8 29 0 0 0บาทถ้าคันนี้ก็จะเป็นสแตนดาร์ดเลยอ่าบายสปอร์ตอาร แท็กคอนโทรลนะแต่ว่าโหมดการขับขี่ก็จะมีแค่จะเป็น e ีโฟกับธรรมดานะราคาก็จะดรอปลงมาหรือ759,000บาทนะ FC ลองมาล้านดูได้นะครับว่าถูกใจคันไหนนะครับยังไงวันนี้ผมเนสทอโต้นะกับเจ้าตัว t ตโยต้าแคมรี่สองคันสวยๆวันนี้ต้องขออนุญ,ญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ